สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองคานยูนิสเสียหายยับเยินราบพนาศูนย์และโดนโจมตีอิสราเอลยิงจรวดโจมตีแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายยิฮัดอิสลามปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ดับสยองคาข้างตึก และกองทัพอิสราเอลปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์และทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์เสียหายยับเยินได้มีชิ้นดี และรถแทรกเตอร์ใส่ไม่ยั้งกองทัพอิสราเอลส่งรถแทรกเตอร์ทำลายบ้านของผู้ก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงก์เสียหายยับเยิน เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสฮิซบอลเลาะห์และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลนะครับโจมตีได้อย่างเสียหายหนักเหลือเกินตำแหน่งที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่นะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ามีสถานที่มากกว่า 50 แห่งนะครับของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ในเมืองคานยูนิสถูกโจมตีโดยเครื่องบินรบในขณะที่กองกำลังภาคพื้นดินของกองพลที่ 98 ของกองทัพอิสราเอลบุกเข้าไปในเมืองทางตอนใต้ของฉนวนกาซาในช่วงวันที่ผ่านมา ปฏิบัติการในเมืองคานยูนิสนั้นกำลังดำเนินการโดยกองพลยานเกราะที่ 7 ด้วยรวมถึงกองพลร่มและกองพลคอมมานโด โดยกองทัพอิสราเอลกล่าวว่ากองกำลังติดอาวุธของกองทัพอิสราเอลนะครับได้สังหารมือปืนฮามาสหลายคนด้วยกระสุนปืนรถถังด้วยนะครับท่ามกลางการโจมตีที่เริ่มขึ้นเมื่อวานนี้โดยสถานที่ที่ถูกโจมตีนั้นกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีไปนะครับได้แก่คลังอาวุธตำแหน่งพลซุ่มยิงอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้รวมถึงอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลระบุและตามข้อมูลของกองทัพอิสราเอลกล่าวว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสพยายามจะรวมกลุ่มใหม่ในเมืองคานยูนิสเกิดขึ้นหลังจากที่เป็นเวลา 3 เดือนที่กองทหารอิสราเอลถอนตัวออกจากพื้นที่เมืองคานยูนิสนี่นะครับพี่น้องโดยเตือนพลเรือนให้อพยพออกจากพื้นที่ก่อนที่จะเปิดปฏิบัติการใหม่นะครับที่กองทัพอิสราเอลจะมากวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองคานยูนิสใหม่นะครับพี่น้องเพื่อกำจัดให้สิ้นซากให้ได้ต่อไปและในขณะที่ไกลออกไปทางใต้ของราฟากองทัพอิสราเอลกล่าวว่ากองทหารของกองพลที่ 162 ของกองทัพอิสราเอลได้สังหารมือปืนฮามาสหลายสิบคนในการปะทะและการโจมตีทางอากาศในช่วงวันที่ผ่านมาและขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลระบุว่าจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ยิงจากเมืองมากาซีในฉนวนกาซาเมื่อวานนี้ล้มเหลวในการโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลรวมถึงมีกระสุนหนึ่งนัดที่โจมตีโรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองนูเซรัตนะครับที่ออกมาจากนูเซรัตแต่ก็ล้มเหลว ไม่สามารถทำอะไรประเทศอิสราเอลได้หรือทหารอิสราเอลได้นะครับและกองทัพอิสราเอลก็โจมตีสวนกลับหนักอย่างสาสมโดยเฉพาะกองทัพอากาศนะครับพี่น้องซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งส่งผลให้ตำแหน่งที่กองทัพอากาศยิงระเบิดเจแดมหนัก 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีกันเลยทีเดียวนะครับตึกสูงๆตึกแข็งๆกลายเป็นเศษอิฐเศษปูนดีๆนี่เองหรือจะบอกได้ว่ากองทัพอิสราเอลรับจ้างทุบตึกให้ฮามาสนั่นเองนะครับพี่น้องเพราะว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ตึกเหล่านี้เป็นฐานก่อการร้ายงานนี้ก็ต้องถูกกวาดล้างอย่างสาสมแบบนี้นะครับ ทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพาเลาะหรือมัจจุราชหรือโยมบาลในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่าหมายทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับได้ตรวจการค้นหาตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายในพื้นที่เมืองทูคาเลมทางฝั่งตะวันตกนะครับและแล้วก็ได้พบเห็นกลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์หัวรุนแรงรวมถึงฮามาสด้วยนะครับที่อยู่ในเมืองทูคาเลมนะครับทางฝั่งตะวันตกถูกปลิดชีพด้วยมือของโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลยิงจรวดใส่นะครับพี่น้องคลิปแรกก็เป็นคลิปตอนที่พวกเขาถ่ายคลิปไว้จะโจมตีทหารอิสราเอลนะครับและคลิปที่2ก็เป็นคลิปที่พวกเขาหลบอยู่ข้างตึกนะครับแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดเมื่อถูกโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลจับได้และนำมาสู่การซัดตึ้มอย่างรุนแรงเลยนะครับพี่น้องส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งนะครับจากตำแหน่งดังกล่าวและคาดว่างานนี้พวกเขาทั้ง 3-4 คนนี้นะครับพี่น้องดับสยองคาข้างตึกแน่นอนนะครับไม่น่ารอดโดนเบเต็มสักขนาดนั้นหรือไม่ก็เจ็บสาหัสแน่นอนนะครับพี่น้องจากการที่จะมาบุกเล่นงานดักเล่นงานทหารอิสราเอลนะครับสุดท้ายเขาก็ชะตาขาดนะครับโดยกองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่าบรรดาผู้เสียชีวิตหนึ่งในผู้เสียชีวิตคนหนึ่งชื่ออัสราฟนาเฟนะครับซึ่งเป็นผู้บัญชาการของกลุ่มฮามาสที่ควบคุมในพื้นที่เมืองทูคาเลมไว้อย่างนั้นนะครับโดยกองทัพอิสราเอลกล่าวเพิ่มเติมว่านาฟาสมีหน้าที่รับผิดชอบในการเตรียมและวางอาวุธระเบิดเพื่อจุดชนวนโจมตีกองทหารอิสราเอลรวมถึงการเข้าร่วมโจมตีทหารอิสราเอลหลายครั้งนะครับในงานนี้ก็ถูกกองทัพอิสราเอลตามไล่ล่าและนำมาสู่การปลิดชีพเขาดับสยองคาข้างตึกไปในที่สุดนะครับพี่น้องกลายเป็นปุ๋ยในพื้นที่ของเมืองทูคาเลมต่อไปนะครับโดยฝ่ายนาฟาเดนาเฟคนนี้นะครับยังมีส่วนร่วมในการสรรหาสมาชิกของกลุ่มฮามาสและเขาได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของกลุ่มฮามาสในต่างประเทศด้วยนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้และนอกจากนี้ในบรรดาผู้เสียชีวิตยังมีมูฮัมหมัดที่รู้จักกันในชื่ออาบูอับโดผู้บัญชาการกองพันผู้พลีชีพอันอักซอในเมืองทูคาเลมนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้ซึ่งกองทัพอิสราเอลกล่าวเพิ่มเติมว่าเขาเกี่ยวข้องกับการโจมตีและระดมเงินสำหรับกิจกรรมก่อการร้ายภายในเมืองทูคาเลมด้วยนะครับงานนี้ก็ดับสยองคาพื้นที่ข้างตึกไปเรียบร้อยไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพันละหรือมัจจุราชในนรกอีกแล้วนะครับที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาเล่นงานประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลส่งโดรนโจมตีปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนนะครับและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลโดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าเมื่อไม่นานนี้ได้ส่งโดรนโจมตีหน่วยปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ทางตอนใต้ ของเมืองเชตทันลูเชนะครับของเลบานอนเมื่อไม่นานนี้นะครับที่มีการขับรถออกมาแล้วก็ถูกโดรนของกองทัพอิสราเอลโจมตีซัดตึ้มใส่ไม่ยั้งจนทำให้ระเบิดดับสยองคารถไปเลยทีเดียวนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่ไว้นะครับพี่น้องแต่น่าเสียดายที่เป็นภาพขาวดำนะครับพี่น้องยังมีการโจมตีปลิดชีพสมาชิกของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในตึกสูงด้วยและนำไปสู่ฐานที่มั่นของพวกเขาทำให้รู้ว่าฐานที่มั่นของเขานั้นอยู่ตรงไหนนะครับสุดท้ายก็นำมาสู่การใช้โดรนโจมตีถล่มโจมตีซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับดับสยองคาถนนคาฐานไปเลยทีเดียวนะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮิซบอลเลาะห์เองที่อยู่ดีว่าดีมาเข่นฆ่าประชาชนหรือช่วยฮามาสเล่นงานประเทศอิสราเอลก่อนที่ฮามาสมากระทำการชั่วร้ายต่อประเทศอิสราเอลสุดท้ายก็ถูกจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับดับสยองคาตึกคาฐานคารถไปเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่รถแทรกเตอร์ใส่ไม่ยั้งนะครับเมื่อทหารอิสราเอลนั้นได้ส่งทหารช่างนะครับพี่น้องที่ขับรถแทรกเตอร์รวมถึงรถแมคโครและรถปราบดินนะครับมาทำลายบ้านของกลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์หัวรุนแรงครับในพื้นที่ของเขตเวสต์แบงค์นะครับพี่น้องที่เอารถแทรกเตอร์มาไถบ้านของกลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์หัวรุนแรงนะครับที่ระบุว่าเป็นแกนนำคนสำคัญด้วยนะครับพี่น้องแต่ก็ถูกกำจัดด้วยมือของกองทัพอิสราเอลเรียบร้อยแล้วและงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้บ้านของเขาใช้เป็นฐานก่อการร้ายสำหรับสมาชิกคนอื่นได้นะครับจึงนำรถแทรกเตอร์รถแมคโครรถปราบดินนะครับมาทำลายบ้านของเขาจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไปในที่สุดนะครับจากบ้านตึกแข็งๆโดนรถแทรกเตอร์รถแมคโครรถปราบดินเข้าไปกลายเป็นเศษปูนดีๆนี่เองนะครับพี่น้องจากการที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายกองทัพอิสราเอลก็ต้องปราบปรามให้สิ้นซากครับเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้ใช้อาคารเหล่านี้เป็นฐานที่มั่นในการก่อการร้ายได้ต่อไปนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ